สวัสดีครับวันนี้ผมมาเสนอผลิตภัณฑ์1ตัวนะครับ ที่เอาไว้ทำความสะอาดนะครับสำหรับรถที่มีนะครับคราบสกปรกเยอะๆอย่างเช่นนะครับ ตรงนี้นะฮะก็เป็นในส่วนของมอเตอร์ไซค์นะครับคันนี้เป็น GS นะครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ที่เราจะล้างใหญ่ก็เรียกว่า P-Wash หรือว่าล้างคราบสกปรกหนาแน่น ไม่ว่าจะเป็นห้องเครื่องนะครับ คราบดินนะครับ ก็สามารถทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นนะครับ โดยการนะครับตัวนี้นะฮะเอาน้ำยาใส่ฟอกกี้ประมาณเศษ1/3หรือมากกว่านั้นนะครับ แล้วก็เอาน้ำใส่นะครับ ในจำนวนที่ เต็มเลยนะครับอันนี้เอาน้ำใส่ให้หมดเลยนะครับโอเคใส่เลยใส่เลยเปิดใส่เลย โอเคใส่เลยครับ นี่ครับความเข้มข้นของน้ำยาตัวนี้ค่อนข้างเยอะนะฮะในส่วนของ BOMB Wash นะครับตัวนี้นะครับแล้วใช้เสร็จก็เราก็เอาไปฉีดตัว ได้เลยนะครับ ไปฉีดเลยครับ ไปฉีดตรงความสะอาดได้เลยครับ ตัวน้ำยาตัวนี้นะครับ จะช่วยให้นะครับ การทำความสะอาดนั้นง่ายขึ้นนะฮะ เฟล แล้วก็กลิ่นจะมีกลิ่นส้มด้วยนะครับ